สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเราเข้าสู่ในช่วงของ Infinite Test by Infinite Math by พี่ปอเช่กันอีกแล้วนะครับ test ในวันนี้นะครับเกี่ยวข้องกับสมการหลายตัวแปรนะครับ โดยเฉพาะในสมการที่มีรูปแบบของการบวกกันหลาย ๆ ตัวนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการทำข้อสอบประเภทแบบนี้นะครับ น้องๆจำเป็นจะต้องรู้ว่า x บวก y บวก z เนี่ยเวลาเรายกกำลังสองนะครับมันเกิดสมการอะไรขึ้น เราถึงจะสามารถทำข้อสอบประเภทที่เป็นตัวแปร สาม ตัวแบบนี้ได้นะครับ งั้นเรามาดูกันเนาะ อันดับแรกนะครับ ถ้าเราเอา x บวก y บวก z มายกกำลังสอง น้องๆ ถ้าเราจำได้นะครับ เราจะทำข้อสอบข้อนี้เร็วมากๆ อ่า เพราะงั้นเรามาดูกัน อันดับแรกครับ x บวก y บวก z นะครับ ถ้ามีการยกกำลังสองนะครับ ให้รู้ไว้เลยว่ามันคือ x กำลังสอง y กำลังสอง แล้วก็ z กำลังสองที่บวกกัน ถ้าเราทำการบวกเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีอีกคู่นะครับ ซึ่งไอ้คู่นั้นน่ะ มันจะเป็นการจับคู่ของตัวแปรที่แตกต่างกัน นั่นก็คือ สอง เอ็กซ์ วาย สอง เอ็กซ์ แซด นะครับ แล้วก็ สอง วาย แซด ตัวนี้แหละคือสมการที่น้องๆนะครับ จะต้องรู้และจำเอาไว้ เพราะเป็นประโยชน์ในการทำข้อสอบมากๆเลยนะครับ ทีนี้ในคำถามนะครับ เขาให้รูปแบบของสมการมาทั้งหมด สาม แบบ นั่นก็คือการบวกกันนะครับของตัวแปร สาม ตัว แล้วก็ x y x z แล้วก็ y z ที่มีการบวกกัน และสุดท้ายครับ คือ สาม ตัวแปรมีการคูณกัน ในคำถามนะครับ เขาถามถึงตัวแปรที่มีทั้งเศษส่วนที่มีการบวกกันอยู่ ถ้าน้องๆนะครับจับคำถามเนี่ยมาทำการทำให้ตัวหารเท่ากันนะครับ มันจะได้หน้าตาแบบนี้นะทุกคน ก็คือ x ส่วน yz นะครับ ถ้าบวกด้วย y ส่วน xz นะครับ บวกด้วย z ส่วน xy ถ้าเราให้ตัวหารเนี่ยมันเท่ากัน หมายความว่ามันคือ x y z ถูกไหมครับ คราวนี้จุดสังเกตก็คือ ถ้าน้องๆเนี่ยเห็นว่า yz นะครับ ต้องคูณด้วย x เนี่ย มันถึงจะส่วนเท่ากัน แปลว่าข้างบนนะครับ หรือตัวเศษเนี่ย มันจะต้องมีการคูณ x ด้วย x เลยคูณ x ครับ กลายเป็น x กำลังสองนั่นเอง นี่คือสิ่งแรกที่เกิดขึ้นนะครับ จากนั้นตัว xz เนี่ย เราสังเกตว่ามันมี x กับ z แล้ว มันขาดตัวแปร y ตัวเดียว มันจำเป็นต้องคูณ y เข้าไปอีกทั้งบนทั้งล่างนะครับ มันจะทำให้ตัวเนี้ยมันกลายเป็น y กำลังสองนั่นเอง และสุดท้ายครับ ตัว z ก็จะเหมือนกัน เพราะงั้นหน้าตาของคำถามครับจะอยู่ในรูปแบบนี้ ทีนี้น้องๆลองสังเกตนะครับว่าคำถามที่เขาให้มาเนี่ยเราจะรู้ตัวเลขชัดเจนแล้วครับว่า x y z เนี่ยคือ สิบ เพราะโจทย์เขาบอกมาแล้วใช่ไหมครับ แต่ตัว x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองนั่นน่ะเรายังไม่รู้ ถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่าเฮ้ย x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเนี่ยอยากรู้ว่ามันคือเท่าไหร่ น้องๆจะเห็นครับว่าหน้าตาเนี่ยมันดันไปตรงกับตรงนี้ที่เราทำการเขียนไว้ใช่ไหมครับ แสดงว่าถ้าเราย้ายข้างนะครับ x บวก y บวก z กำลังสองเนี่ยคงไว้ที่เดิม หมายความว่าเอาตัวเนี้ยไว้ที่เดิมครับ แล้วเราเอาสองตัวเนี้ยย้ายข้างไปลบอีกฝั่งหนึ่ง สมการของน้องๆนะครับ จะได้เป็น x บวก y บวก z นะครับกำลังสองลบด้วย สอง เอ็กซ์ วาย ลบด้วย สอง เอ็กซ์ แซด แล้วก็ลบด้วย สอง วาย แซด นั่นเอง ถ้าน้องๆเนี่ยเห็นว่ามันมีตัวร่วมที่สามารถดึงได้นะครับ อย่างเช่นลบสองเนี่ยเราก็ดึงลบสองออกมาเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราทำการดึงลบสองออกมานะครับทุกคน มันจะเป็นลบสองนะครับ ที่เหลือ x y บวก x z ครับ แล้วก็บวกด้วย y z นั่นเอง ทีนี้เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะเอา x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเนี่ย แทนค่าเข้ามาในตัวเศษข้างบนเลยนะครับ เรียบร้อย ซึ่งเห็นไหมครับว่า ถ้าเราเห็นว่าเอ้ย x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเนี่ยมันคือ x บวก y บวก z กำลังสองนั่นคืออะไรครับ ยกกำลังสองเลขแปดยกกำลังสองนั่นเองใช่ไหมครับอ่าเขียนเลยนะแปดกำลังสองครับ และตัวเลขลบสองครับที่คูณกับ x บวก y อ่ะ x y x z บวก y z แบบนี้นะครับ น้องๆก็สามารถเขียนได้เลยนะลบสองครับ ของใครเอ่ยสิบเจ็ดนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็เขียนไปเลยนะ และอันสุดท้ายครับ แล้วก็หารในตัวข้างล่างนั่นก็คือหารด้วยสิบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะเหลือแค่ตัวเลขที่เราต้องคำนวณละนะครับ ก็จะได้เท่ากับ หกสิบสี่ นะครับ ลบด้วย สามสิบสี่ นั่นเอง แล้วก็หารด้วย สิบ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ สามสิบ ส่วน สิบ และคำตอบข้อนี้ก็คือ สาม นั่นเอง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราดูวิธีการคิดแบบนี้แล้วนะครับ ลองเอาไปฝึกใช้และปรับใช้ก็ได้นะครับ ทุกคน